เบิ่งค่ะทุกคนบอกนางเข้าบ้าน ฝนตก <laughs> ฝนตกบอกนางเข้าบ้านเมื่อกี้นี่ เจ้าของผัดออกไปอีก โอ้ยรอนางเข้าบ้านมึงดูล่ะจ้าทุกคน อ้ายรอนางเข้ามาในบ้านฝนตกจ้ามื้อนี้แดดแดดดีดีเมื่อกี้นี่จังไดฝนค่อยตกลงมาจ้า ไล่เขาเข้าบ้านแม่เมื่อกี้นี่แม่ พระเจ้าของผัดออกไปเฮ็ดอีก โอ้ ไปจ้าเดี๋ยวเราสิไปเฮ็ดงานซอยอ้ายกันบัดทีนี้ เปียกกับเปียกนำกันตัวเนาะจ้าเนาะลงเรือลำเดียวกันแล้ว <laughs> ไปจ้าเฮ็ดเวียกบ้านก่อนค่ะ ทุกคนอ้ายปลูกหญ้าจ้า นะคะทุกคน อ้ายกำลังเกลี่ยหญ้า เกลี่ยดินนะคะเนาะ เป็นโรยหญ้าเมล็ดหญ้าลงเมล็ดหญ้าลงไป นี่ค่ะทุกคน ให้เขาเกิด ให้มันต่อกับ ผืนเก่าเขานี่จ้ะเนาะจ้า นะคะทุกคนนางได้ต้นเอ่อ ราสเบอร์รี่มาใหม่เนาะจ้าเนาะนางจะเอามาแทนต้นเก่าค่ะทุกคนตัวแปดปอนด์พู้นน่าแพงแท้แบบ อันเนาะจ้าเนาะอันมัน มันมันงามเนาะค่ะเนาะนางเห็นแล้วนางก็เลยจะเอามาแทนต้นนั่นค่ะทุกคนที่มันตายเนาะจ้าเนาะแมงไหม้ตัวน้อยๆน่ะมันกิน นางก็เลยจะถอนเขาออกแล้วก็อันนี้ อันนี้โอ้ยบ่รู้ว่ามันพันธุ์เดียวกันบ่เนาะจ้าเนาะคนละ ไซส์เลยเนาะค่ะเนาะ นี่ อันนี้อาจจะเป็นพันธุ์เดียวกันกับที่นางได้มา อ่าเออบ่แม่นเนาะจ้าเนาะเอ่อตัวนี่ค่ะทุกคน ตัวนี้เป็นของบ้านเก่าเนาะค่ะเนาะเป็นเจ้า ในอยู่ในสวนเก่า มันก็จะบ่งามปานใดเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะไปนางจะพาไปปลูก ปลูกราสเบอร์รี่กันค่ะทุกคน
ทุกคนต้นเก่าเขาออกนะคะ นะคะทุกคน มันตายเพราะว่าต้น แมงไหม้น้อยมันกิน มันก็จะเอาลงตรงเก่าเขานะคะ ปลูกหญ้าค่ะทุกคน ปลูกหญ้าได้แล้วค่ะตักดินเนี้ยซะเนาะ โอ้มันค่ะทุกคน เราเอาตีนยำเอาตีนยำปลูกแล้วเอาตีนยำ นางกล่าวเขาประทันเนาะค่ะเนาะนางก็เลยได้ไปซื้อมาเอาต้นมะเขือเทศค่ะทุกคน สี่ปอนด์ตัวนี้ สี่ปอนด์ยี่สิบห้าโอ้ยรากเขายาวมากเลย เราจะคลี่เขาออกนิดนึงนะคะ ได้มาสองต้นค่ะทุกคน รากเยอะมากเลย
ไปค่ะทุกคนอ้ายย่างไก่อยู่ข้างนอกนะคะเนาะ ไปกิน เบิ่งไก่ย่างกันจ้า ดอกกุหลาบค่ะ สวยๆเลยจ้าทุกคน นี่กำลังดอกตูมอยู่จ้า งามงามค่ะทุกคน ชมพูอ่อนๆ โอ้ มีเจ้าหอยมากินดอกไม้หนู นี่ ดอกไอ้บาร์บีคิวค่ะทุกคน โอ้โห ใช้มือเลยนะจ๊ะ บาร์บีคิวกันค่ะทุกคนมื้อนี้ อืม นั่นเบอร์เกอร์เนื้ออ้าย ไปค่ะทุกคนไปกินข้าวกัน มาแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน มามามากินข้าวกันกับสลัดผัก ผักอย่างนะผักขม ผักสเปนิชค่ะทุกคน มาจ้า มาแซ่บๆน้ำนาง นางพามาชมพระอาทิตย์ตกหลังบ้านค่ะทุกคน สวยงามมาก สวยมากเลยค่ะ งามงามค่ะทุกคน งามคักงามแน่จ้า ท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะทุกคน สวยงามมากๆเลย พระอาทิตย์ตกนะคะเนาะ สวยมาก ค่ะทุกคนต้องเอาภาพสวยๆมาฝากนะคะ ท้องฟ้าสวยๆจ้ะ